สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel ค่ะ วันนี้อยากจะกินหอยทอดอ่ะ พูดถึงหอยทอดนะ ก็ต้องร้านนี้เลยจ้ะ ศิริวรรณหอยทอดผัดไทยเคยได้ยินไหม ต้องเคยกันบ้างละนะ เพราะว่าร้านนี้มีมันตั้ง หกสิบ กว่าปีแล้วนะจ๊ะทุกคน อร่อยมากเลย ถ้าพูดถึงหอยทอดนะ ป้าก็ชอบจะกินร้านนี้เป็นประจำเลยละจ้า ร้านนี้นะ อย่างที่บอกมีมาตั้ง หกสิบ กว่าปีแล้ว ร้านแรกรู้ไหม เขาอยู่ที่แถวแถววัดมกุฏอะ มกุฏอะ ชื่อเต็มๆก็คือวัดมกุฏกษัตริยารามอะค่ะทุกคน แล้วอะไรรู้ไหมคะ ตอนแรกก็มีคุณป้าสองท่าน ท่านก็ทำของท่านไป ขายหอยทอดไป ผัดไทยไปเนาะ แล้ววันหนึ่งรู้ไหมอยู่ดีๆ ฮะ อะไรจ๊ะ คนเข้ามากันเต็มร้านเลย ปรากฏว่าเขาบอก เอ้าป้าไม่ดูเหรอ ว่าในหนังสือพิมพ์เขาเขียนเชียร์ป้าอยู่รายการเชลชวนชิมสมัยก่อนเนาะ ย้อนหลังไป สี่ห้าสิบ ปี สมัยก่อน รายการที่ชิมอาหารชื่อดังของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีเคยได้ยินกันไหมจ๊ะเด็กๆ นั่นแหละ เขาก็ไปชิมมาค่ะ เป็นรายการเชลชวนชิมสมัยก่อน ถ้าร้านอาหารร้านไหนเป็นเชลชวนชิมนะ อื้อหือ ต้องอร่อยขั้นเทพทั้งนั้นเลยรู้ไหม แล้ว ก็ ร้านนี้ก็ได้เชลชวนชิมอย่างที่บอกเลย นั่นแหละ ก็มีคนรู้จักนะคะ กินกันใหญ่เลยอุ่นหนาฝาคั่ง แล้วเขาก็มาเปิดร้านอีกที่หนึ่งอยู่ที่ไอ้นั่นน่ะอะไรนะ เมืองทองธานีจ้ะ แล้วร้านนี้ที่พาไปกินนี่ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะ อยู่ที่ถนนรัตนทิเบศรตรงข้ามกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซารัตนทิเบศรจ้ะทุกคน อันนี้แหละ เออ ก็จะมีรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะ ที่บริหารงานกันอยู่ตอนนี้เท่าที่รู้นะ เออป้าก็ไปแอบดูข้อมูลมาเหมือนเดิมอีกแล้วละจ้ะ จะกินอะไรก็ดูข้อมูลแล้วจะบอกว่าสิ่งที่เป็นเด็ดเด็ดสุดก็คือนี่น้ำจิ้ม เขาจะไม่ใช้น้ำจิ้มสำเร็จนะ เนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มที่เขาปรุงเองสำหรับร้านเขาโดยเฉพาะ แล้วมันอร่อยมากๆเลยอ่ะ เออ มันเข้ากันเข้ากันกับหอยทอดของเขาเลยนะ เนี่ยมาแล้วมาแล้วให้ดูเลย แต่ต้องขออภัยนะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ป้าก็ไม่ได้เอา iPad เดิมป้าไปอ่ะ เออ มีแต่มือถือเครื่องเล็ก ไม่ค่อยชัดเลยเนาะ เลยไม่เห็นหอยทอดเต็มๆเลย แต่ก็พอดูได้นะป้าว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ากินไหมน่ากินไหม หอยทอดอ่ะ มาร้านนี้นะ จริงๆเขามีหลายเมนูนะ แต่ป้าก็จะสั่งหอยทอดเพราะว่ามันอร่อยมากๆ นี่แล้วน้ำจิ้มอย่างที่บอก ราดค่ะ เคล็ดลับก็คือราดให้หมดถ้วยน้ำจิ้มที่เขาให้มา มันจะพอดีกันเลย พอดีกันกับหอยทอดหนึ่งจาน นี่เห็นไหม เขาทำหอยทอดแบบแห้งๆนะ จะไม่เฉอะแฉะอะ ซึ่งป้าชอบแบบนี้อ่ะ มันอร่อยดี แป้งก็กรอบๆนะ พอราดน้ำจิ้มที่เขาปรุงเองสำหรับร้านเขาโดยเฉพาะแบบนี้นะ มันเข้ากัน เข้ากันทุกคน มันอร่อยนี่ดูดูหอยหอยดู เต็มปากเต็มคำ หอยแมงภู่สดสดนะจ๊ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยสักนิด โอ้ย ตัวเบรอเบราดูสิจ๊ะ แล้วขออภัยนะคะที่ไม่ได้ใช้ส้อม เพราะว่าใช้ช้อนอย่างเดียว เป็นเรื่องปกติของป้าเลยจ้ะ กินมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่ง เป็นเรื่องธรรมดาของป้าเลย แทบทุกครั้งเลย ดูสิ ดูสิ อร่อยมากเลย ต้องลองนะ หอยทอด นึกถึงหอยทอดก็ต้องร้านนี้เลย แนะนำ แนะนำจ้ะ นี่ กินมือเดียวก็อร่อยได้ อีกมือหนึ่งถ่าย อีกมือหนึ่งกินก็วนกันไปนะจ๊ะทุกคน หอยเป็นหอยนะคะ แป้งเป็นแป้ง โอ้ย อร่อย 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 นี่จ้ะ เห็นไหม กินมือเดียวโดยไม่ต้องใช้ส้อมเลยก็หมดได้นะจ๊ะทุกคน เพราะมันอร่อยมากๆเลยค่ะ ใครยังไม่เคยลองนะ ต้องไปลองเลยนะจ๊ะ ศิริวรรณหอยทอดผัดไทยจ้า นี่หมดแล้ว ของอร่อยก็ต้องซื้อไปฝากคนที่บ้านกันสักนิดนึงนั่น จัดไปอีกหนึ่งกล่อง อร่อยมากเลย อิ่มแล้วไปแล้วนะจ๊ะ ป้าจะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย